โอ้ยตบมือแรงกันไป <laughs> ตื่นเต้นอ่ะ ไม่ได้อัดคลิปนาน <laughs> Blackcat Rich หรือช่องน้องมารวยนะคะ วันนี้เราอยู่กับ map ปลูกผักพารวยนะคะ นี่ดู เอ้า คือมาถึงคือให้เงินแค่ 20 เลยเหรอ อันนี้คือการเล่นครั้งแรกเลยนะ แบบครั้งแรกเลย map นี้ ถ้าซื้ออันนี้ 10 แล้วคือมีเงิน 20 ก็คือหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ ใจเรามันสู้อยู่แล้ว โอเค ไป อ๋อ ซื้อได้แค่อันเดียว ซื้ออีกให้หมดไปเลย ไป เราจะไปปลูกผักกัน หลายแปลงเลย เอ้า นี่คือของเราเหรอ อันนี้คือชื่อแปลงของเราเลย ไปปลูกผักกันดีฟ้า ขุดเลย อุ้ย อ๋อ เทแบบนี้ได้เลย แล้วคือหมดแล้ว 2 กระจึก อุ้ย น้องกำลังโตแล้ว น้อง ดูน้องสิ น้องกำลังโตแล้ว ไปเหอะ ไปขายเหอะ เราไปขายดู อาจจะได้เงิน เอ้ย เมื่อกี้กด อ๋อ เมื่อกี้คือการขาย ซุ้มอันนี้ เอาล่ะ ฉันไปขายของมาแล้ว ฉันจะไปซื้ออะไรมาปลูกอีก คอยดูฉันจะมีเงินเยอะเท่าไหร่ โอ้ย แล้วซื้อได้อันเดิมอะ เอาไป ให้หมดกระเป๋าเลย คอยดูว่าจะขายได้เท่าไหร่รอบนี้ คือรอบนี้สัญญาว่าจะไม่เก็บเร็วนะ จะปลูกแล้วคือรอให้นานๆหน่อย เดี๋ยวนะ อ่ะ น้อง ตึม ตึม อ่ะ คนละแปลงไปเลย หมด รอน้องโตนะคะตอนนี้
น้องกำลังขึ้นมา น้องกำลังขึ้น
มีให้กดฟรี 100 เหรียญด้วย เอาแหละ ฉันไปซื้อต้นไม้ก่อนละ ฉันไปซื้อเมล็ดพันธุ์ก่อนละว่าฉันจะปลูกอะไร ฉันจะไปเลือก ตอนนี้เรามีเงิน 100 อุ้ยถ้าเราซื้อนี้ 50 เลยนะ ไหวหรอ ลองก็ได้ สักหนึ่ง อุ๊ย ซื้อได้อีกหนึ่งนะ <gasps> เอาไงอะ ไม่มีปุ๋ยเลยเหรอ หรือไม่มีอะไรเลยเหรอ เอาซื้อนี้แล้วกัน นี่อายหมดเลย เหลือ4 บาทเหมือนเดิม ไป เราไปปลูกต้นไม้กันดีกว่า ต้นไม้โตไปถึงไหนแล้ว หรือคือโตแค่นี้เหรอ โตได้แค่นี้ อุ้ยสีแดง เอาทีเดียว หมดเลย โอเคเลย อันนี้ แปลงผักฉัน อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง โอเค อุ้ย ทำไมอันนี้โตช้าจังสีแดง อ๋อ ค่อยๆโต คือเนี่ย ไอ้พวก10 10 10เนี่ย มันไม่โตแล้วมั้ง เก็บเลยดีฟ่า เก็บไปขายเลยดีฟ่า มันน่าจะตัวเท่านี้แหละ น่าจะไม่ไปมากกว่านี้หรอก ดูซิว่ารอบนี้เราจะได้เงินมาเท่าไหร่ อุ้ยวันนี้น้องดูน่ารักนะ อุ้ยเป็นดอกไม้เหรอ เหมือนน้องโตได้อีกอะเป็นดอกกุหลาบเหรอ ทำไมไม่มีใครมาฝั่งนี้เลย อ่ะไหนลองพูดคุยกันสิ อ๋อ มันคือที่ซื้อรดน้ำพรวนดิน มันไม่ใช่ที่ขาย มันคือที่ซื้อ อุปกรณ์ โอเคเรารู้แล้ว ขอแวะดูของคนอื่นหน่อย อู้หู หูดูดิ มีที่รดน้ำ หรือว่าผักเราไม่โต ดอกไม้เราไม่โต เพราะว่าเราไม่รดน้ำ <laughs> เหมือนชี้ว่าแบบฟาร์มเราอยู่ตรงนี้นะ อะไรเงี้ย ผิดฟาร์มหรือเปล่า อะไรเงี้ย เฮ้ย เราต้องไปขายของแล้วปะ ไหนดูซิว่าน้องโตไปถึงไหนละ อุ้ยน้องยังโตอยู่เรื่อยๆเลย ไป ปล่อยน้องไว้ก่อน ไป ขาย ซื้อ 200 ขอซื้อเมล็ดพันธุ์ เฮ้ย หรือว่าเราจะเก็บตังค์ไปเอารดน้ำพรวนดินดีอะ เอาไงดีอะ เดี๋ยวเดินไปดูราคาก่อนว่าเมื่อกี้เท่าไหร่ ลืมจำไม่ได้ ขอดูราคาหน่อยจ้า 50,000 100,000 ยังไงอะ มี200 ไปเถอะ อุ้ยเรามีเงินเยอะละ อุ้ย200ซื้อไม่ได้อะ ต้องยอมซื้อ50ไปก่อน เอา50ให้หมดเลย อีกหนึ่ง ทำไม อ๋อ หมดสต็อกแล้ว โอเค งั้นเราจะคลิกอันนี้ให้หมด นี่ เป็นไง อ้าว หมดสต็อกอีก โถ ไป ปลูกผักกันก่อน หรือเราต้องรดน้ำให้น้อง อ่ะ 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 อันนี้ อุ้ย อันนี้มีเยอะ นี่ นี่ ทั่วเลย ถ้าเราเอาอันนี้ไปขายเลยล่ะ ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่ คือจะให้หรือยังไง หรือโชว์ ไม่คืออะไร ไหนอะ อุ้ยให้หรอ Oh my god thank you ค่ะ Oh my god อุ้ย อุ้ยน่ารักอะ ให้ด้วยอะ เดี๋ยวเราเอาไปขายสิ หรือเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่งขายตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะแบบ กูให้เองนะ ขายแล้วหรอ อะไรเงี้ย น่ารักจังเลย เด็กๆ หรือว่าเพื่อนๆ เพื่อนๆมาให้ต้นไม้เราอะ เหมือนสงสาร <laughs> ว่าแบบเพิ่งปลูกแล้วแบบไม่มีอะไรเลยอะ โอเค เอ้า เก็บสิ เก็บ เดี๋ยวค่อยขาย เดี๋ยวค่อยขาย เขาเห็นว่าเราน่ารัก อุ๊ย เรายังจะไม่เอาสตรอเบอรี่หรือกุหลาบนะ เราจะเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปขายไอ้นี่ก่อน ต้นหญ้าต้นละ10บาทของเรา เพื่อนไปไหนละ โอเค เพื่อนไม่เห็นละ ขาย ซื้อไป ซื้อฉัน เฮ้ย <laughs> มันไม่ใช่ คือจะขายต้นละ10 บาท แล้วทำไม อันนั้นได้ 8,000 เลยเหรอ อุ้ยไม่ใช่ อุ้ยเนี่ยเพื่อนโกรธแล้วมั้งเนี่ย ใช่คนนี้ปะเนี่ย อ่ะแล้วไปไหนละเดี๋ยวไปดูสวน อุ้ยได้ 8,000 เลยเหรอ อันนี้คือไปซื้อนี่ได้เลยนะ กระบวยน้ำอะไรแบบ อุ้ย ตื่นเต้นอะ 8,000 เดี๋ยวไปดูเพื่อนก่อน ว่าเพื่อนเอาสตรอเบอรี่ลูกไหนมาให้ หุย ถ้าแบบนี้แสดงว่าเอาให้อีก เดี๋ยวก่อนจริงปะเนี่ย โอ้ยเพื่อนให้อีกแล้วว่ะเอาให้ใหญ่เลย เอารับก่อน อุ้ย น่ารักฉันมีเงินเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เก็บสตรอเบอรี่มาให้ด้วยเดี๋ยวไปชมสวนเพื่อนก่อน เฮ้ย ถ้าอย่างนี้เราไปเดินโฉบโฉบสวนคนอื่นเขาอาจจะใจดีให้เราก็ได้นะ หรือว่าเราต้องพรวนดิน มันมีไอ้นี่อยู่ เนี่ย หรือเราต้องพรวนดิน จริงๆแล้วอะที่ต้นไม้เราไม่โตอะ กลับไปพรวนดินกันเถอะ ไป เราลองเอาลูกสตรอเบอรี่น้อยของเราไปให้เพื่อนบ้างไหม <laughs> แต่เพื่อนให้เราลูกเบลเลอร์เลย เพื่อนจะรับหรือเปล่า อุ้ยถ้าอย่างนี้เราก็มีเงินเยอะสิ ถ้าเราเก็บผลผลิตได้แบบนี้ นี่แค่50 บาทเองนะ ต้นเนี้ย50 เหรียญเหรอ อ้าว น้องยังเก็บไม่ได้ อ้าว ตอนนี้ต้นนี้โกนใช่ เอ้า ไม่ อันนี้คือการฆ่าเลยเหรอ ฉันทำอะไรผิดไปเนี่ย โอ้ my gosh อุ้ย อันนี้คือการฆ่าเลยเหรอเนี่ย โอ้ย เอ้ย จริงหรือเปล่า เฮ้ย คือเก็บได้เรื่อยๆเลยเหรอ ออกเรื่อยๆ เก็บเรื่อยๆ คอยดูรอบนี้นะ มีเงิน 15,000 แน่ อุ้ย แล้วต้นน้อง แล้วต้นนั้นน่ะ ตุยไปเลยอะ ไปเหอะ ไปขายกันเถอะ อ๋อ รู้แหละ ถ้าเราเอาเงินไปซื้อเมล็ดพันธุ์ที่มันแบบแพงๆอ่ะ มันอาจจะได้อันใหญ่ก็ได้ 8,000 ฉันมีเงิน 8,000 ตอนนี้ My God คือถ้าเราปล่อยไว้สตรอเบอรี่เราจะใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ My gosh อุ้ย คือปล่อยไว้สตรอเบอรี่ใหญ่ขนาดนี้เลยอะแสดงว่าถ้ายิ่งใหญ่มันจะยิ่งได้เงินเยอะแน่เลย มา อุ๊ย ใจเย็นก่อน เราจะไปซื้อ ฝักบัวก่อน 50,000นะ ยังไงอะ 25,000 เดี๋ยวมีเงิน100,000เราค่อยมาซื้อ แอบดูซิ แอบดูว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน อู้ หรือว่าโตได้แค่นี้ ดูไม่ขยับแล้วเลย น่าจะโตได้แค่นี้นะ ไหน อ่ะ เก็บสิ เก็บผลผลิตจะได้ไปขายทีเดียว
ชึบชึบ นะชึบชึบ
ไปขายผลผลิตของเรากันดีฟ่าดูซิว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่รอบนี้ เร็ว คือบอก 15,000 แต่ได้แค่ 9,000 นะยังไงเนี่ย ไปซื้อผลผลิตใหม่ก่อน นี่ขนาดเพื่อนให้ทุนมาแล้วเนี่ยยังแบบหืมอุ้ย 3,000 เลยเหรอ ลองไหมล่ะ มา หนึ่ง สอง ดูสิว่ามันจะสักแค่ไหน ผลผลิตที่ได้รับมา 800 เราว่ามันใจใหญ่ไง อ่ะ อันนี้อีก อุ้ย อย่างงี้ก็ ฟาร์มของฉันก็จะสวยแล้วสิ 400 นี่ซื้อให้หมดเลยไปไง นี่จ้ะ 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 กดรัวจ้ะ อันนี้คืออะไร อีกสักหนึ่งไป อ่ะ เงินหมด อ๋อ เอานี้ละกัน นี่ นี่ กดให้หมด กดให้หมด กด นี่ หมดสต็อกอีก เดี๋ยวไปปลูกต้นไม้ก่อนนะ อุ้ย อันนี้แพงมาก ให้อยู่คนเดียวเลย นี่ นี่ ให้อยู่คนเดียว นี่ นี่ ให้อยู่คนเดียว เอานะ แพงมาก อันนี้ ให้อยู่คนเดียว เฮ้ย ตกใจ อุ้ย ให้อีกแล้วว่ะ โอ้ my god เจ้าดอกเดซี่ใจดีกับฉันอีกแล้ว อุ้ย แล้วคือให้ใหญ่เลยอะ เราต้องไปให้เพื่อนบ้างแล้วบ้างไหม เอ่ย เอา แล้วอันนั้นไปไหนอะ ที่อันแพงๆอะ อุ้ย ทุ่งดอกไม้ เอาไม่ใช่ อันนี้คือเหมือนแก้วมังกรเลยอะ ใช่แก้วมังกรไหม โอ้โห ปลูกคนละไอ้นี่ดีฝ่า อ่ะ กระจัดกระจาย อุ้ย อันนี้มันปลูกตรงไหนอะ อันนี้แล้วกันนี่อะ นี่นี่นี่ อ๋อ เรามีเยอะซะด้วย คือกูไม่จัดระเบียบเลย รอบหน้าต้องจัดระเบียบกว่านี้แหละ ถ้าสีนี้ปลูกกับอันนี้ อุ้ย ดูผลผลิตสิ ดอกทิวลิป อุ้ย ไปเก็บไอ้สีแดงอันนี้ก่อนดีกว่า คือจริงๆอะเราต้องรู้จักจัดระเบียบฟาร์มเรานะ อันนี้คือเราโปรยแบบ อันนี้คือน่าจะไม่โตไปกว่านี้แล้วไหม ดอกทิวลิป ไปฝ่ะ อ๋อ อันนี้คือไอ้ที่เราเก็บไปเมื่อกี้ โอ้โห อันนี้มาอีกแล้ว แล้วคือลงทุนซะเยอะเชียว ไปเถอะ เราไปขายของกันเถอะ แล้ว challenge คืนนี้จะได้ไหม เงิน 10,000 อะ จะได้ไหม ต้นสีเขียวนะ อันนั้นคือถ้าเราปล่อยไว้เรื่อยๆ มันน่าจะ สูงมากเลย ไหนลองไปขายแก้วมังกรเพื่อนสิว่าจะได้เงินเท่าไหร่ ขายค่ะ ต้องการขายทุกอย่างที่มีในกระเป๋าตอนนี้ เอาเงิน 10,000 คืนมา เพื่อนมาแอบดู เอาแล้วคือเหมือนโกรธเลยที่เราขายไปแล้วคือซื้อคืนยังไงไหนแอบดูสิอะไรอะเอาเราไม่คุยด้วยแล้วไม่คุยกับผู้ชายแล้วเนี่ยงอนปะเนี่ยฮะเอา ไปไหนเดซี่ ไม่คือซื้อเอายังไงโชว์เฉยๆหรือยังไงเอาให้โอ้ยเดซี่ ก็น่ารักเสมอเอาให้อีกโอ้ยคืนนี้กินแก้วมังกรจุกๆเลย โอเค challenge วันนี้ก็คือได้เงิน 10,000 บาทเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ฟาร์มของเราก็คือเดซี่ชอบแอบดูอะตอนจะขายอะไรอะสวนของเราเลยที่เรียกว่าสวนได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเดซี่ไปไหนละ แอบเดซี่ขายแก้วมังกรกัน วิเร็วๆๆๆๆเดซี่มา คือแก้วมังกรคือใหญ่มากค่ะเพิ่มมา 20,000 นะจาก 10,000 นะโอ้โหเกิน challenge มากวันนี้เกินสุดๆบอกว่าจะเอา10,000 เดียวโหวันนี้ได้ 20,000 หนีก่อนเดี๋ยวเดซี่แอบดูเราแล้วหวังว่าสวนของเราจะเติบใหญ่มากกว่านี้นะคะหรือว่าคลิปหน้าเอา challenge 100,000 บาทไหมเงินตอนนี้มี 20,000 ละ และคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ บาย